อุตส่าห์ว่าสิได้ไปหับไปส่งลูกรถตายแล้วป้าลุงเอ้ย สบายดีสวัสดีนะ มันก็เป็นจังซี่อะดิ
มันต้องคุมหันเด้วกลงไปแล้วลงลงลงไปเลย
มัน มันหักเนาะคือเนี่ยมีแนวหักเนาะจะว่าบ่
มันหักยังแนวคัด
ฮะ ก็มีแนวหัก ย่างนะซิมกันย่างนะ
โอ
จะว่าไม่อ้วนเอาน้ำใส่ไปจัก
้
บ่แม่นนะ
แม่เห็นไม่อ้วนเมื่อวานนี่
โอ้น้ำกะล่างกะล่างรถบ่ได้เกี่ยวลูก
แค่หมอในลง
มันตอนคุมนี่ค่ะแบบ โอ้ไม่อ้วนสิได้เมื่อสอมรถแล้วบัดนี้ บ่ได้กินหมูกระทะลูกจำจ๊ะ บ่มีรถขี่ก็
นี่ค่ะ
อาเจ้าจ้าเบิ่งดูข่อยสิลองขับเบิ่ง
เอาไปลูกวิว
มันก็ไปให้หมด
โดนคุมจัก
อืมต้นคุมนะ
เด้อ
ดีกรถเลิกเลย
แม่อ้วนลองขี่เบิ่งเด้อ เบิ่งแหน่บ่ให้รถข่อยหักใส่เนาะ
โดนคุม
ย่างดู
ย่างมา บีย่างย่างก่อน
แม่อ้วนลองขับเบิ่ง เห็นบ่
เฮ้ยมันอยู่หม่องโชว์อันนี้ หรือว่าก้อนหินบ่วะ <laughs> ลูกชายก็เล่นลำบาก เอ้ย บอกกันยายกินนี่ว่าให้มีวันไปหับไปส่งว่ะมันไปไหวว่ะขี่รถใหญ่ <laughs> รถแล้วลูก ขี่รถใหญ่นะบิวตี้วินหัวหักว่ะ เพื่อทางกับพี่น้องชีเลยเนาะ มันมีแต่คุมไม่แต่แบบสิ
อยากคือโสเนาะ
อืมมันหม่องโฉเลยหม่องกระโดกกระโดกโฉนะ
คุณเลิกเลิกสิ
อืมคุมเลิกๆแบบสิโตลงไปก็บุ่มบะบุ่มบั่มได้รถใหญ่นะตัวต้องเด้งตรงนี้อ๋อผมถึงอย่างนี้ อ่านี่ว่าอยู่
โทรให้ประตูมาหับพ่อแม่พี่น้องเลย
<laughs> บิวเดี๋ยวก้นไม่อ้วนเรากินนี่
อันให้ลูกสาวเมื่อรถ อันเขากับบุเมื่อ
มันเกิดปานเมื่อผู้เดียวก็ได้ดิ
จังหวะแล้วเบิ่ง ว่านิ้วมันกับบ่แม่น
บ่บ่แม่นมันอยู่หม่องมือนางบิวนี่
นิ้วนิ้วมันก็บ่ได้หัก เบิ่งลูกเบิ่ง มันต้อง
โซ่แล้วยันโซ่ยานบ่
ต้องเข้าในบ้านเลยเนาะเพราะว่ามัน แถวนี้บ่มีสร้าง
โซ่ มันเป็นโซ่
ว่าตกกับบ่แม่นถ้าตกมันสิบ่ไป
อืม อืมเดี๋ยวมันยานเนาะ
อืม
มันยาน
มันงาน
ใกล้ทางได้ลูก
มันงาน
แม่นบ่
โซ่มันงาน
กระโปรงนั่นไม่ได้กระโปรงก็คือครีมแดงนะ
เวลาเฮาขี่ไปอะไรมัน
ปัดไหม
มันขูดนะ
พี่รถขับมาในพี่ขับมาในพี่รถนะ
โอ้ยยังบ่ทันว่าสิเอาไป ว่าว่า
สิไปเติมไหมจะว่าเติมลมบ่
เติมลมมาให้เขาเข่งโชว์ให้วะ
อ่า
เป็นก้อนก็พวกก้อน น้ำ บ่เคยคิดบ่เคยฝัน
อืม
เบิ้งมันเต็มรถโพดรถคันน้อยโพดมันก็เลยหักค่ะ <laughs> เพราะรถอันนี้มันมันคันน้อยแน่
อืม
ถ้าเว็บไออาจจะ มันมันก็สินะสิใหญ่กว่านี้เนาะ
อืมมันสูงดิ
ยางก็สิอ่อนแน่เบิ่งดิเบิ่ง
เนี่ยเออ
อืม
อืม
ตั้งทั้งหน้าทั้งหลังเลยเธอขี่อย่างไร
อ่อนอ่อน ขี่ได้ขี่คู่มือ
ป่วยเผาวะ
ตอนคุมบักเสือมา
ไม่รู้ดิ
คือป่วยเผา
บ่มีคนถามเขาเลยว่ารถเขาเป็นยังอันนี้
ตู้ฮะ
อืมไม่มีน้ำใจเลยดิเป็นยังวะ
ป้าเลยว่ารถเป็นอะไร
ชุกดู
ไป นี่ นี่
รถได้ลูกรถได้ชุกทางนี้ก่อนลูกชุก
มาพี่ จุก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 
อืม อันไหนเสียมัน นี่มองโซ่มันเลย มองอัน เสือโซ่มันเลย
โถถ้าถ้าโถโถเข้าไปถูก
ลูกสาวยัง
จุกแล้วแม่ลูกสาว
ยังมีแห้งอยู่ เฮ้ยได้ป่ะลูก โยกโยกโยก โซ่โต๊ะ <laughs>
แจกค่ะ
เฮ้ย
มันต้องแจกหมองนั่นเนาะเลือกเลยเนาะ
อืม <laughs> ลูกสาวกัน อะไรเราประตูจ้ะ ฮัลโหล <laughs> เออ ไปแล้วไป ใกล้แล้วด้วยประตูมารถกันอย่าใกล้ลูกอย่าใกล้ ออกไปลูกประตูถอยหลังมายับยับมาหามีบน ยับไปหามีบน <laughs> หามหัวรถจับเอา ออกเลิกเลิกเลิกรถเลิกยับยับยับลูกยับ ประตูไม่ได้เห็นนะฮะ ยังไม่ได้ว่าใส่ตา
ดีแต่ว่าอยู่ใกล้เนาะ
อืม ภาษาทานเป็นแท่นั้นก็ชุกเขาหันเลย อ่ะพี่โล
เป็นจังไดพี่น้อง
ฮ่า
เป็นยังตัวโตคุมมาดอกก็หาพวกมาเลย
ฮะ
กดมาใช่ลูกกดเชื่อมาใช่
เจ้ามันสิเป็นยัง ในโฉนผู้
โอ้มัน
จังว่า
สูงนะคะ
โสมันบ่ เออเออ
พี่ว่าเราเอาไม่ปลดมานะเอามาหมวกกันน็อกกันนะ อืม
บอกกันเนาะ
คอยตีมาได้อยู่
แบบมันดังกว่าพวกได้ลูกไม่โฉนะ
มึง
ตอนคุมมึงนั่นคือว่า
รถได้ลูกรถได้รถได้
อันนะ
ขึ้นรถลูกขึ้นรถ
โอ้โห
ไม่เป็นไร
อืม
อ๋อ
พวกขึ้นรถทางหน้ามีบ่
เออเออมาไปเลยฮะ
ติดแต่
ตามตามนั่งนี้เจ้าเจ้าไปทางงานแล้วไปเดี๋ยวขออีกทีเพื่อนมึง
อ่า
นี่รถตู้มันดังแบบนี้เลย
อ่า
นี่ว่าเพื่อนเพื่อนไปเดียววิว
โสโสมันย่านไปสักเนาะเกินไปอยู่
จังหวะ
โฉยัน
เนาะแล้วก็ข้าจะมาหาโสหามันนะ หาโกบมันนะ เขาเป็นอื่นบ่ไปเนาะ
อืม
โส ยันพอมันตูดแล้วโสมันย่าน
มองนี่มองหน้าไอ้นางนี่ มองหน้าไอ้นางเลย
โฉเลย
<laughs> ถือมาเลยดิ
โดนคนลึก
ตัวคุ้มเด้อ
อืม
ๆอืม
อ่อมรออยู่ <laughs>
คนหน้าเพิ่นเนาะเนาะ โดยคุม
แหม
และโฉยานนะ
อ่า
เนี่ยเชียงสิ
เออเสียงมัน ระวังระวังเจ้าเฮีย แก้วเฮียเด้อ วิวบอกเพื่อนเลยวิวระวังได้ทอนเขียวฟรีเลย
ระวังได้ทอนชาวีเลย แม่ได้เคคนเดียว
เออมาบ้านเดี๋ยวก่อน
แม่ได้เคคนเดียวฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 
ทำอ้วนเฮ้ย
โอ้เสียงวิว เขียวเขียวเลย
แม่พี่ปอบตายแล้ว
อืม
พี่ปอบตายแล้ว
บอก
ไม่ชอบเลย
ไปไปรู้ไม่เหมือนกัน อ่านไหมอ่านไหมอ่านไหมลูก อ่านตั้งใจนะ อุ้ยเฮ้ย <laughs> ชิวันแซงนะพี่
แม่ แม่
ยอมพี่อ้วนเนี่ยพี่อ้วนง่วงมากอ้วนเต็มเขียว
ดังกวบๆมา
โอ้ยแค่เขียวเลยเหรอ
ได้ยินบ่วิว ฮะ
เอามาหรอ
ดังกวบๆมาสิลูก
ว่าเขามันพูดหัว
ฮะ
หัวเขามันพูดหักโตนี่
บอก
หักโต
อืม
ส่งมาไม่ได้หรอก
อืม
มันเป็นแบบนี้
เอามาหรอ เริ่มหนาวแล้วป้าลุงเลย
เอามา
คำเลยหาโมงหาโมงวัน
เอามาลูก ยัง
ใช่นะ ยังนอนที่รถบ่ นี่ ได้เกิดไหม คิดว่าอันนั้นเขาคิดว่าไม่เขา อะไรบ่ หิวมาหิวมาลูก
ไอ้มันเรียนที่รถลงน้ำต้องนั่นกับบุรี
ไล่วะเชือนไล่วะ
นี่ดังดังดังค่ะ
หิวมาลูก หิวมากระเป๋านะ
เป็นยังลูกเจ้าไปอยากถิ่มไม่อ้วนว่าหรือว่าอย่างไร
แต่ผมไม่ว่า
โอ้ก็ดีแล้ววะ เห็นย่างกันย่างมากกันว่าเดี๋ยวนี้
เอามาหิวมาลูกหิวมา
ดึงมาดึงมาลูก บอกว่าอีหลาเมื่อก่อน
เก็บอ้วนตายแล้วจ้ะ
เขียดเขียดโม่ตายแล้วจัง
เอาลูกหิวมา
เอาไว้ลูก
มันยัดใส่ผักนะ
นี่ลากมานี่ก็ได้นี่นี่สิเอา
มาตะนำ
เออเอามาสิแก้มา ได้เขียดโม่ หาที่พันอะไรพี่น้อง เขียดกินปิ้งเขียด
ลากมาลูก
ให้เราลากมา ลากมา ลากตัวนั้นมา
ตุ่ม
ลากลงมาเลย
ลงมาเลย
นะ
ทีหลังไม่บ่นไม่ใช่ประตู นั่งกระเป๋าเลยบ่ โอ้ยกระเป๋าขาดแล้วเนาะ ความนอนจะบิวกินเนื้อลูกน้ำนะ
คักว่า รถคันบักหน่อยเบิ่งบ่เบิ่งแต่คนก็พอแล้วแหละ เบิ่งเครื่อง
คนก็ร้อยกว่าโลเลยดิ วิวก็สิบเก้าโลข่อยก็ห้าสิบปลายจักเจ็ดสิบปลายบ่เจ็ดหรือแปด
หกเจ้า
อืม
หกเจ้านะข่อยนี่
อืม
หัวมันแปดสิบปลายแล้วบ่
แต่ชิบไปอ่ะ
อืมเนาะ ต้องเบาเด้
ฮะมาเลยฮ่าฮ่า ฮ่าอะไรวะ
เดี๋ยวเปิดไพ่กันเนาะ
เปิดห้องไม่ตู้น้ำเปิดมันหมดใจ
เอ้ยมา
ยังไง
ทานหันรถตายบ่ต้องเฮ็ดหลายเด้ออันอันนี้ก็เอา มันอย่างละแพ็คอยู่แล้วเนาะ กินแล้วมันบ่พอมื้อพอมื้อนะ เออ
มันก็ต้มไม่พิษเลย มันมาเฮือนบ่
บ่ได้โทรหามัน โทรหาเลยลูกมีแต่ว่าโทรหยังก็ได้บ่โทร ซื้อนมหยัง เอาบ่ได้บ่ซะ ประตูแล้วก็กินกาแฟแล้ว เป็นได้ตุ
เข่งเบิ่ง
ฮะลองเข่งเฉียวเบิ่งบ่
เข่งเบิ่ง อืม
มันอีหยังอยู่เนาะเขาขวก
ลองเบิ่ง
คือแบบว่ามีคือมีแล้วอัน รุดบาเดียวนะตุ ตอนคุมบุ๊บแล้วก็ คู่ออกเลยนะ ว่าก้อนขี้หินเข้าไปบ่
ว่างแล้วบ่ เบิ่งนี่
บึบลงทีเดียวก็กว่ากว่าเลยบัดนี้ เลยว่าฮึมีหยังเลยวะ ว่านิ้วมันขาด <laughs> อยู่แม่น และว่าให้น้องวิวมารถคันนี้แหละ วิวมา บ่ยอมขี่ เป็นหยังแล้วอ่ะ
ตายเถอะ ไม่เด้อนี่เขา
บ่ เออมันโดดเนาะตัวเนาะ
เอาละ
เออ อืมแบบว่ามันโดดคุมแล้วแบบว่ามันซนได้เนาะ โอ้จังพ่อน่ะมันจุนแล้วนั่น
เขามันเป็นเรื่องอื่นลงมาไม่ได้หรอก
อืม มันหาอันนี้ซื้อเนาะ
นี่คือ
เออ
เออจนคล้องลงเลยมากิน
เออเนาะจนคลองจนเหลื่อมกิน
นะ
เออ แบบว่ามันโดดลงแล้วแบบว่ามันถือขี้ดินเนาะ
หน่อเลย
หย่อลงแล้วมันนี่มัน มันก็เลยหะกับโฉมันบัดนี้ โอ้ ตลอด
โก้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 ไปแล้วจ้ะ
ร้อยสัตว์ โกกมากกิน มันทับเขาเนาะ
อืม
ทับเขามันหลดอันหาโฉมันบัดนี้ จัดโกโกกมา <laughs> จนแค่เกี่ยว บอกให้วิววันเมื่อก่อนไปกับแม่ใบว่ะ ให้ขี่รถนั่นก็บ่บ่เขาดินเขาดาวเขา
โอ้ยบ่ อืม ไม่เลิกใช้ได้ตามมา
เออเอามันโดดลงขุมมันเหรอเด้ โดดลงขุมมามันก็ได้แบบว่านั้น
ป้ารถมันก็พอจับละ
ฮะ
ป้ารถมันจับละ
อะไรเนาะ ไปไปเฮ็ดหมูกระทะให้ลูกกินก็มัน <laughs> ลูกอยากกินหมูกระทะ ไม่ได้กินดอกมันนี่ว่ะ <sighs> โอเคสนอปลาลุงในคลิปนี้ค่ะกสิกอโตไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องคือเก่าเนาะเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน หาลูกสาวก่อนได้ตู้เขียดโม่เขานะ ได้เขียดโม่ไหมได้มานี่บืนปิ้งกินแล้วบืน ได้แล้ว อันมันใช่ค่ะมันโดดคุมแล้วมันมีแนวเด้ออันที่ครอบโซ่มันเด้ มันบุ่มเข้าไปแล้วมัน หากับโซ่มันบัดนี้ เฮ้ยลูกก่อย ให้ให้มารถเขากาดินบุญบุได้ยอมมาเลยนะ โอ้ ยังหัวแอกอยู่ฟู อืม
ไอเตี่ยไอเตี่ย บ๊ายบาย
นางป้อมเพิ่น
บายบาย จุ๊บนะจุ๊บนะจุ๊บนะ
เลย
เอ้ย
ป้อม
ไม่อ้วนหอยอ่ะ
ป้อมเอ้ย
เขาจับไปเลย จับไม่ตู้วะ กูตู้วะ
จ้ะตุจ้ากัน เฮ้ย รถไม่หวั่นตาย บ่รู้
ได้ว่ามันใช่ได้บ่เป็นบ่นี่
ได้ ได้แล้ว
เป็นยัง
ไอ้มัน มีแบบว่าแนว โกบมันเลย โกบมัน บุบใส่โฉมัน นะฮะโอเคสวัสดีพี่น้องเลยไปแล้วคลิปนี้ก็สบายดีแล้วสวัสดีว่าทุกคนทุกคนเด้อเนาะ